หลักฮกเหลาซาลาเปา ที่เขาว่ากันว่าสูตรดังในตำนาน เลิกต่อคิวเข้าแถว ตอนนี้ส่งถึงกรุงเทพแล้วจ้า กับซาลาเปาต้นตำรับแท้ๆ สูตรเดียวกับร้านดังในเทียนจิน โดยเชฟชาวจีนชื่อดัง หยางฮุยชาง แป้งนุ่ม เนื้อดี และไส้เยอะมาก ตัวนี้เป็นไส้กระเพรารสชาติกลมกล่อม ผสมผสานกับหมูสับได้อย่างลงตัว อร่อยสมคำล่ำลือมาก นอกจากนี้ยังมีไส้หมูถั่วฝักยาว ตัวนี้จะเป็นสไตล์ไทยฟิวชั่น หอมเครื่องเทศ กินง่าย อร่อย แป้งนุ่ม เคี้ยวหนึบหนับ มีไส้แปลกๆเยอะมากเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมันปู หวานครีม ถั่วกวน สามสหาย หวานเม็ดบัว ตัวสีดำนี่คือไส้เห็ดทรัฟเฟิล แค่ชื่อก็น่ากินแล้ว อร่อยด้วย ทรัฟเฟิลหอม อร่อย ติดปากมาก กัดพร้อมแป้งนุ่มคือฟินสุดๆ วันนี้ได้กินซาลาเปาสมใจหายาก แค่อยู่บ้านก็สั่งได้เลย หลักฮกเหลาเดลิเวอรี่ทั้ง Grab LINE MAN Robinhood หรือสั่งล่วงหน้าที่ Facebook Page หลักฮกเหลาติ่มซำได้เลย